ติดจากนี้ใช่ไหมติดพลังงานจากไอ้นี่หมดอ่ะเอาสายคีบออก
อืม รถแดดหมด
พลังงานจากแดดหมด เอารองเท้าออกสายคีบออกปั๊บอันนี้เราก็ใช้พลังงานของเราออกไปใช่ป่ะ
ใช่
พอใช้พลังงานของเราออกไปปุ๊บสมมติเราใช้จน
ตอนเย็น
BMS ตัด
อืม
ใช้จน BMS ตัดผมก็จะจำลองว่า
อืม
BMS ตัดก็คือปึ๊บ
อืม
เหมือนมีเซลล์ใดเซลล์หนึ่ง
อืม
ที่มันหลุดออกไป
อ่า ปึ๊บ
จะเห็นว่าดับใช่ไหม
ดับ
BMS ก็สั่งตัดถือว่าสั่งตัดพอสั่งตัดติดตัดไปร้อยปุ๊บโอเคเช้าขึ้นมารอแดดมาใหม่
อืม
ทุกคนคิดงี้ใช่ไหม
ใช่เพื่อจะมาชาร์จแบต
รอแดดมาใหม่แล้วก็จะชาร์จใช่ไหม
ใช่
จำลองว่ามีแผงโซล่าเข้ามาคีบ มีแดดเข้ามาปุ๊บเข้ามาปั๊บ คีบบวกคีบลบปั๊บ
อืม
spark ทำงานชัดเจนปึ๊บโอเคมีแผงวิ่งเข้ามาหาตรงนี้แล้วนะ
อืม อืม ครับ
มันทำงานไหม
ไม่ทำงานเพราะว่า
<laughs>
BMS มันสลิปไปละ
ได้ BMS มัน sleep ไปแล้วมันไม่มีไฟไป
อ่า
trig ตัวนี้เลี้ยงมัน
ใช่ไม่มีไฟ
มันก็ไม่มีทางเปิดได้หรอกแล้วเราจะทำยังไงอ่ะถ้าเขาแพ็คลงกล่องไปแล้วไม่มีสวิตช์ auto ตัวเนี้ยถูกป่ะ
ใช่
ดังนั้นมันต้องมีปั๊บเราแค่กดขึ้นมาเนี่ยกดขึ้นมาติดจากนี้จะไม่ติดใช่ไหมเราแค่บายพาสมันมาเฉยๆกดนิดเดียวกดตึ๊กให้มันเปิด
อืม ใช่
พอเปิดปั๊บคือ charger ตัวนี้ก็ติด
อืม
พอติดปั๊บปิดได้เลยเนี่ยปิดปิดปิดตึ๊กได้เลย
ปิด emergency มันก็เหมือนปุ่ม emergency
นี่ปุ่ม
reset ละ
กลับมาทำงานแล้ว
ครับ
เห็นป่ะพอกลับมาทำงานปุ๊บกระแสต้องชาร์จเลยเห็นไหม
แล้วนี่ชาร์จละ ใช่
ชาร์จขึ้นมา8แอมป์ได้ไหมเห็นไหมไล่ชาร์จเลยเห็นไหม
ใช่
เนี่ยเขาเรียกว่า emergency
อืมอืม
แต่จะนั่งเปิดปิดทุกวันอย่างเงี้ยมันก็โอเคมีอย่างเงี้ยก็คือดีเขาเรียกว่าแผนสำรองไว้ถือว่าแต่มันมีดีกว่านี้
ใช่ อืม
มันมีดีกว่านี้ไอ้วงจรตัวนี้คือวงจร
อืม
trig
อืม
trig นะ trig trig เรามาจำลองกันใหม่
อืม
จำลองว่า แผงโซล่าหมดก่อน หมดหมดเอาออกเอาออกสองอันเอาสองอันปั๊บนี่หมดแล้วนะแล้วก็ใช้พลังงานไปจนแบตเตอรี่หมด
อืม ออก อ่า อืม อ่า
ใช้พลังงานไปจนแบตเตอรี่หมดปุ๊บพอดึงออกปั๊บ
ตามตัด
BMS ตัด
ครับ
พอตัดปั๊บไอ้ตัวนี้ดับถูกต้องไหม
ใช่
เช้าขึ้นมาก็รอใหม่ รอใหม่ รอใหม่ มันไม่ปล่อยไฟออกมาเห็นปะ
ใช่
พอ BMS ตัดไปแล้วอ่ะมันไม่ปล่อยไฟออกมา
อืม
คราวนี้เช้าขึ้นมาปุ๊บมันก็ไม่สามารถทำงานได้ถูกต้องไหม
ใช่
คราวนี้เราต้องมาเปิดสวิตช์ตัวนี้ตอนแรกใช่ป่ะ
ใช่
คราวนี้ถ้ามีวงจรในตัวนี้เข้ามาเขาเรียกวงจร trig
อือฮึ
วงจร trig ต่อสายเข้าไป ต่อสายเข้าไปไม่ใช่เอาบวกอะต่อเข้าไปต่อพันเข้าไปพันเข้าไปเลยแหละพันเข้าไป พันเปิดเข้าไป พันเข้าไปในช่องของฝั่งทีวี แล้วเราก็ปรับแรงดันตัวมันเนี่ยให้เหลือประมาณสัก11 12
อืม
ให้เหลือประมาณ12 โวลต์อย่างเงี้ยมันก็จะ trig ปึ๊บ ดูดิว่าทำงานไหม เดี๋ยวลองนะเห็นไหมมันทำงานเองอัตโนมัติเห็นเปล่า
อืม
เห็นเปล่า ทำงานของมันเองโดยอัตโนมัติเลย อันนี้ พันสองตัวนั้นแน่นแน่นหากันแล้วใช่ไหมอ่ะเรามาจำลองว่า ไอเนี้ยหมด แสงหมด
แสงหมด
เอาออกเอาออกปึ๊บเอาออกปึ๊บ
เออ
เอาออกปึ๊บแสงหมดนะ
อ่า
พลังเราก็ใช้พลังงานของเราไปจนหมดนะ
อ่า
พอหมดปุ๊บก็ต้องแสดงให้เห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยมันดับจริงใช่ไหมพลังงานหมดชักออกปึ๊บ
อืม
ดับ
ดับ
เช้าขึ้นมาเราก็จะลองรอพลังงานใหม่ใช่ไหม
ใช่รอแดดมา
อันนี้ BMS ตัดแล้วนะ BMS ไม่ปล่อยไฟออกมานะ
อืม อืม
อันนี้พอเอาแผงโซล่าใส่เข้าไปปุ๊บ ก็คือแผงโซล่ามาพอแดดมาปั๊บ ปึ๊บปั๊บกลับมาปึ๊บ จึ๊บ ตัวมันบักทำงาน เอาวงจรมาหลอกแรงดัน
อืม
ว่ามีแบตเตอรี่แล้ววิ่งย้อนกลับไปหลอกตัวมัน
อื
charger ก็เลยทำงาน
ม อ่า
พอ charger ทำงานเสร็จสับร้อยปุ๊บมันก็ปล่อยไฟออกมา
อืม
วิ่งเข้ามาชาร์จของตัวแบตเตอรี่สมบูรณ์ แต่เราต้องเข้าใจก่อนว่าการปรับแรงดันเป็นลักษณะยังไงเอามิเตอร์มา เอามิเตอร์มาให้หน่อยมิเตอร์อะไรต้องรู้ก่อนว่าเราปรับที่แรงดันเนี่ยที่เท่าไหร่
อืม
ต้องเข้าใจก่อนว่าปรับแรงดันเท่าไหร่มา ถ้าเราสังเกตดีๆอ่ะเราจะเห็นว่า ผมมีไดโอดบล็อกอยู่ตัวหนึ่งเห็นปะ
อืม
นะไดโอดบล็อกในตัวหนึ่ง บล็อกทำไมบล็อกเพื่อไม่ให้ เขาเรียกว่าอันนี้ตัดเพราะว่า เบรกเกอร์แอมป์มันสูง บล็อกเพื่อที่จะให้เห็นชัดว่า ไม่ให้ไฟจาก charger เนี่ย วิ่งย้อนกลับมาตีตัวนี้ เพราะเราจะปรับแรงดันตัวนี้ให้ต่ำ
อืม อืม
ถ้าแบตนี่มันเป็น12โวลต์
อืม
เราจะเห็นว่า ไอ้ตัวนี้ของเราเนี่ย สั่งจ่ายแรงดันออกมาเนี่ย แค่11โวลต์
อืม
11ถึง12โวลต์โดยประมาณใช่ไหม 11.5 โดยประมาณพอมาผ่านไดโอดปุ๊บ
อืมอืม
พอมาผ่านตรงจุดไดโอดปุ๊บแรงดันตรงนี้นะ
อืม
มันจะเป็นแรงดันของ ไอตัว charger เห็นป่ะ
อืม
charger ปล่อยแรงดันมา 14.4 ที่เราตั้งไว้ไง
อืม
ตั้งค่าไว้เนี่ยปล่อย charger มาแรงดัน 14.4 ที่เราทำงานใน charger ก็ทำงานละ
อืม อืม